สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟซี สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน
แกงหน่อไม้พี่น้อง
สบายดียามเที่ยงๆพี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้
ใส่
เนี่ย
โต
ข้นๆเลย
มาเลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย ไป
ไม่เลี้ยงพี่น้อง ไป ซุ่มพี่น้อง ซุ่มคือเก่ามื้อนี้
จักสิหากินหยังพี่น้องเอ้ย นอกจากหน่อไม้กับเทา
เราละเทา
มันเอาหมด กูบ่ได้เอาอันนี้เลยจ้ะ ข่อยละบ่ได้เอาอันนี้
เนาะ
นี่ร้อยมันเอาหมด
ไปเอาไว้ก็
หยังปะ ดอกเล่นไม้เฮ้ย เนี่ยมะเขือ
โอ้น ข้างหน้าก็ได้ ปะทะกันพี่น้องเอ้ย ลาบเทาเพิ่นนะ
พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ
กินหลอกบ่ได้ใส่
แนวแซ่บๆ ใหม่ก็มี
อันนี้น้อยหนึ่ง
มีทั้งซุปมะเขือพี่น้อง ป่นมะเขือนำแน่
ลาบเทาเนี่ย
เนี่ย ป่นมะเขือพี่น้อง เฮาลืมเอามาหม่องใดเนี่ย นี่มะเขือ อันนี้ดอกลิ้นไม้พี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้
เบิดแต่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เด้อพี่
ป้า ติบข้าวลุงยื่นให้แล้ว
เอาลงมาเด้อ
ลาบเทา
ลาวยื่นให้แล้วนะ
อันแกงหน่อไม้ เนี่ยมะเขือ กินกิน
แกงหน่อไม้ ยังหน่อไม้
เลี้ยงน้อง
เออ
เฮานั่งแต่นี้เฮาก็มือเอา
นี่นะบอกคือเก่าเดียวแล้ว
มันสิยากหยังต้มหน่อไม้อันนี้บ่เดียว
แม่น
คือบ่เข้านำกันนั่น ตัวลาบเทานะปะ
เอาเข้าถ้วยเดียวกัน
เออ เข้ากระโตกเดียวกันนะ
ถ้วยเดียว
เออ นั่นแหละ
มาพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มุดจอมากินนำกันเด้อเอ้ยเด้อ กินลาบเทานำ
ไว้กันมันมา
ซุมน้องเด้อ มาเด้อ เอฟซีเฮาสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ผู้บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอก อยู่เมืองไสก็ดี พี่น้องมุดจอมาแซ่บนำกัน
เมืองลาว
สบายดี
ลาบเทาปะทะแกงหน่อไม้
ข้าวเที่ยง
จกมาแน่ร้อยจักหน่อย
หนูน้อยกินแล้ว หนูน้อย จักหน่อยก็เมือส่งเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ 2-3 โมงก็เมือส่งเพิ่นแล้ว
มาส่งอีก
โดยมื้ออื่นวันศีล สิได้มาส่งลูกสาวพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันศีลสิได้พากันขึ้นเหนืออีกพี่น้องเนาะ ขึ้นเซโน
ยำคักๆเลยสิแซ่บ
แบ่งมาให้เราเนี่ย
แบ่งมาให้เราเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยมะเขือนี่
มินบ่กินบ่น้องมิน
แกงหน่อไม้
มาเด้อ มาเด้อ
แกงหน่อไม้แห้งแล้วบ่กิน
ปลาดุกตัวหนึ่งกับหอยหน่อยหนึ่ง
นั่นน้องมินเพิ่นบ่แล้ว
มินละว่า
จักไว้อยู่ไสซ้ำ หนูน้อยเอาเมือเลย ลงบ่อนไว้เจ้าว่าเน่าหรือบ่ เฮาเอาไว้ เฮาก็ลงไปจูงงัว จักลงไว้ไสเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นอยู่ แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวถ่าย ส่วนหลายก็สิมีแต่กินกับกินเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก็ได้ บ่ได้ไปทางใด คันสิไล่ถ่ายอัน สิถ่ายอันปลาเขาปลาน้ำให้พี่น้องเบิ่งก็ย้านพี่น้องบ่อยากเบิ่ง ก็เลยถ่ายกินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
มึงลงไปมึงถ่ายปลาเขาหน่อยดู
<laughs>
ส่งให้เขาอีกอย่าง เขางานทำได้ล่ะ
เพิ่นถามบ่ เออ โอ้ย บ่ยากดอก เอาถ่ายให้ไปเบิ่ง
เพิ่นก็ที่นะเพิ่นว่าให้ใหญ่นะคือสิไคแน่เพิ่นว่า
ถ่ายงัวตัวใดลุง
โอ้ย ละใหม่อีกละ
ฮะ งัวมาใหม่บ่ <laughs> กินแล้วจั่งไปเบิ่ง
ได้ยอม
เดี๋ยวสิไปถ่ายให้
เอาแรงเขาอ่ะ
ยอมมันยังเขาว่าจะเอา เอาเถอะ
เออ
ว่างัวงาม
ยากเบิ่ง ยากเบิ่งก็ออกไปปล่อยเองว่ะ หน้าเหี่ยงก็ไม่เล่ม
แม่น
ใช่แต่มันกว้าง
กว้าง
บ่หัน
ขึ้นแล้วก็เอาเขา
หามาซื้อนะมาจับอีก
แซ่บเลยล่ะเท่า
งัวตะโกนได้เอามาจากนี้จ้อยจ้อยงัวเถิบยังตุ้ยเลยนะ
โอ้
เพราะมันกว้างเนาะ
แล้วลุงวันซื้อเอาเลยอยู่บ่ลุง บ่ขาย เออ
บ่ขายแล้ว
โอ้ เอ้า ว่าอยากซื้อมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ซะบ่
คือว่าอีพ่อว่ายากยาก แล้วก็ว่าอยากได้อีแม่กับโคม เราอยากเอาอยู่
งัวบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย
ขายแล้วแม่นะบ่เอ้ย
ปีนี้
งัวน่ะบ่
ราคางัวตกต่ำอีหลีเหรอ อันชุม อันโตเอามามื้อนั้นได้ โอ้
ประมาณตัวละ
ถ้าแม่นจะเอา 17 500 ก็ได้หลุดเลยเด้ 500
เอาตัวมาแพง
หักคักอีหลีงัวแม่นั่นนะ
ตัวหนึ่งตัวมันมา
เฮาบ่ขายแพงดอกพุ่น
เจ้าว่าเหลือแต่
เวลางัวน่ะจะเพศงัวบักเตาน่ะ
โอ้ งัวทรงใหญ่นั่นน่ะ
นั่นพุ่นน่ะ
เจ้าว่าคือแต่สีบ่จัก
งัวไผตองนะ
เออ
โอ้
จะเรียกได้ผู้เฒ่านะ
ฟังเบิ่ง
แรงจะไปเบิ่งหัวทรายจะเรียก มันเบิ่งในเฮือนเขาอีแม่แล้ว
เออ
มันละหั่นไปหลายแท่งถ้ามันเว้า โอ้ย ได้คือกันนี่แหละ บ่มันละ มันขายนะคลิปหนึ่งมันละ
แม่น <laughs> เหลี่ยมพ่อค้าเนาะ
โอ้ย อย่าเลย
คันซื้อแล้วก็มันก็ลุบเลย ค้าขายเขาเจ้าก็ได้ แม่น เออ
กันกับเฮาได้เนาะ
โคมละ 9,000 10,000 ก็มีพี่น้องเอ้ย งัวโคม
ของเจ้าขึ้นหางัวเลี้ยงเขาก็ช่างซื้อมา เอาดอกดินไม้มาได้ใส่
ยามวานเก็บขึ้นมาบ่
เก็บขึ้นมา แกะอยู่แล้ว
แม่นแล้ว สิ้นอยู่ตลาดโลละแสน 110,000 ผู้บ่จัก เฮาก็บ่ได้ซื้อแต่เหิงแหละ บางหันน่ะโลละแสน ຊີ້ນຕະຫຼາດ ຊີ້ນງົວ ຊີ້ນງົວຊີ້ນຄວາຍນີ້ โลละแสน ซุมื้อนี้จักแล้ว เขาเจ้าซื้อนำเฮาน่ะถืกอยู่แล้วลุงเอ้ย
ว่าละคักๆ แล้วจะ
แต่ว่าตกไปฮอดตลาดนี่บ่ถืกแล้ว แม่น
เองนี่ว่าอยากปลูกให้
ตกมือพ่อค้าแล้วบ่แม่นของถืกแล้ว
ตาเผาหนึ่งวัน โอ้ย
เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
ปลูกในหนึ่งเนาะ
คันจางน่ะบ่คักเนาะ
ใช่ มาปะเอาขึ้น
จางหลายก็ได้
ลาบเทาอีป้าใส่ปลาบ่ป้า
ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้ ว่าฝนตกแฮงไคแน่ ว่าสิไปโต่งนำลุงเมื่อคืนนี่ จ้อยม้อย
มาช่วงก่อนน่ะมันใหญ่แล้วบ่ได้มาเลยจะมา อันนี้ช่วงรุ่นปล่อยนำหลังน่ะ รุ่นเฮาปล่อยน่ะ
ว่าสิลงมื้อวันศีลซะบ่จัก
ย่านอยู่
ตกกลางเว็นบ่มื้อ
โต่งกลางเว็นแล้วบ่ป้า
ข้างโต่งกลางเว็น
ตาสิลงสิได้อยู่บ่
มาเถิดน้ำดา
สิลงห้วย
ค่ะ
ลงแต่ทางนะ
ไผเจ้าน่าสิลงอะ
คิดนะ
โอ้ย ลงคิดในหนองเฮานะแม่ ไปไกลนะ น้ำบ่มาก ปลาเข็งสิบ่มีบ่ หนองบักใหญ่ ไปห้วยก็บางเทื่อก็ได้เทื่อละโตสองโต ไปนั่งเล่นในหนองนี่บ่ไคกว่าบ่ มีแต่อยากไปพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็ได้
ในหนองผัดเนาะ เอาไว้อยู่หั่นนะ
โอ้ย ไปแล้วมันก็ไปคือเก่าหั่นแหละ บืนหนีคือเก่าหั่นแหละ
อยากเฮ็ดแน่นอน คันบ่เฮ็ดเอาแค่แน่ เออ กินบัดยามแลง
เป็นไอ เออ เนาะ เอฟซีก็แนะนำเข้ามาอยู่ เฒ่าแม่ว่า อัน เอาเกลือใส่น้ำเข้ามาแม่ น้ำหมวกเข้ามา
อยู่หน้าน่ะเพิ่น
เออ
ถามว่าเขาอีกเครือสิมาปีใหม่
กินโลด
เขาสิมาจกหนองข้างน้ำจักสิกุ้มหรือบ่เพิ่นน่ะ เพื่อเขาดอนมาปีใหม่ อันเพิ่นกล่าวว่าเพิ่นอันนั้นแหละสิโนนไว้เพิ่นว่า น้ำบ่กุ้ม
เพิ่นสิดูดหนองใดหนองอยู่นา
หนองตัวในกกกระเดาและหนองตัวปล่อยปลาและ
จกใหม่เนาะป้า ให้มันเลิก
เพิ่นสิมาจกหนอง
ใส่เกลือเนาะ
เกลือ ตัวหนองอันโคโพผาขาดนะไว้เฮ็ดดำนาซะมันว่ะ จกหนองเทิง โอ้ มันไปเริ่มไถนาได้แถวนี้
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เวลาเนี่ยบอกลุงวันว่าซื้อโทรทัศน์มาให้หน่อยเด้อ ให้เกลือซื้อมาให้ มาจะเอาเงินให้ดอก
ของไทยมันจังดีเนาะ ซื้อมาแต่ไทยโดยตรงเลย ราคาก็บ่ค่อยแพงปานใดดอก อยู่ไทยก็ได้
เอาเพื่อทำเรื่อง
ซ้ำ 4-5 พันนี่ก็ได้หน่วยบักใหญ่แล้วป้าเอ้ย
ว่าให้เอามายังน้อยๆ เอาซ้ำของกูนะเพิ่นว่า
เออของเพิ่นน่ะบ่แม่น30 บ่
เขาเคยเบิ่งหน่วยน้อยไปเบิ่งหน่วยใหญ่ไปบ่คักหายไว้คนก็ดิ
เฮ้ยห้องโรงพยาบาลน่ะ แหล่เจ้าแปะแหล่นะ
คือสิได้ดีแน่อยู่เขาอีเครือเนาะ
เอาซ้ำของกูนะเฮ้ยมันบ่แพงบ่ แพงเท่าไหร่เพิ่นว่า
อ่า
งานเขาดี
เออ
เด้อบอกมันแน่เออกูจะบอกกับเพิ่น อีนามาวันอีพ่อใหญ่บอกไปเด้ มันแห่งรายงานอีนา
นี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ลาบเทาใส่มะแข้ง
พี่น้อง
มะเขือ โอ้ยแมงวันก็หลายเนาะ
เนียนมะเขือ เนียนมะเขือก็มี
ไว้เช่นก่อนพี่น้องเอ้ยตากล้องก็หิวแล้ว
เกลือ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนที่ติดตามขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
สบายดี
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
ลาบยำได้กระแซะลาบเทาน่ะ
แมน